เต่ายักษ์สุคาต้า โอ้ ควีน อีกัวน่านะครับ เบื่อ มันเบื่อ อันนี้กินผักนะ หน้าตาน่ากลัว ถามพี่เขาดิ กินผักบุ้ง กินคะน้า กินผักบุ้ง
หนูอยากออก
ภูมิใจอะนะ ภูมิใจ
อยากออกใช่ไหม แบบสร้างความโดดเด่น
ปวดหัว ปวดหัว อันนี้มันกินแมลงหรือกินอะไรครับพี่
กินผัก ผักเสร็จแล้วอยู่มันปิด